แฮกดอลี่อันนี้ฮตอนนี้มื่อคืนนี้แฮกดอลลีมากัเลยวบกาเตอร์ขาวลีเด็กอันนี้เราตัวนี้หัวดอลี่เลีดอรลัวนี้แฮเคียร์ด้อล่แฮเคียดล่เอาไวดูพลอเลือตรวว่าประวัตเตอบเียให้ดีลยหอดปากดอกกวาตาอุะ ยาวบ่ครับโตปกๆนี่ปกๆวะโตปกๆนูบาลีหมู่บาลีคุนได้ขอตื้อได้ขอแบบๆมึงว่าแล้วบ่เนาะกูก็กะได้กวนๆบ่ได้ดอยล่ะกินได้ <coughs>

Panyo pata pata ya tatu pula tado ya. Mene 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 duad bala. Nisi tada mawale ya tikotik. Tado ki laki, ta ji laki ta luatama winyo. Nii, mene nata ujilii woy. Wah. Teta hapoi, hapoi lada kita ya tati wali woy. Kanene mene Mama jelatani, mama

ができたな。けろい。かりて <sum> <sum> <sum>

तो मला नंतर आई देवराले ना ना देराले जावेले हा रे मेरा का तुटत नाही रे का तुटत नाही มาอรบุหรีวะเจ้าเจาเอาวิตเตนนี่เนร time, ิว้ยด็กด็อเอไเหรอด้ตะกอเกียร์ทุลปผานล็อมาจัโอันเลเวลเนี่เลเลอมากเน้อน่งหูตากตนคุยนารรดีร ก็บาดเลยเดาเว้ยเอ็มซีเอฟซีตาวผู้เฟมอัตรเรตักเลยทีเดียวน้องมาด้วยพอยมากว่ขยอัยไปเนี่ยตลาดบุเลย่าต่เกลี้ยวก็รอยอลอบันดีละก็จะสิเลยม่ดีอ่อไม่ตาอ่อเลยด่วบ้าเลยน้อเกี่คือว่าก่อะไรดไนัสืบบีคลิกคมาแล้วเคลยบีมาอะไรนคลไป เอาอยู่นะก่อยตลกออๆแม่ละเอ๊ะบ่มุลูกกุตาวตางจะตับตนแม่เอาดีกว่านี่ก็กระปุดอชินี่ตูล่ะบ่แต่ก่อยยะลมไห้ไปก่อยเลยลมไห้ดอกบ่จักลั่วตะฟอกก่อยขอเลย oh, มันที่我考了干ล่ะเที่ยตีอัาปักนูาบราอ่ะวัเดียวอ้เจมูนาบผ่าะขาขอวันละไม่ป็มาก็บาตัละมือเ้อขาจเนะไม่ใช่คอ bây chú có chơi ở à đây, tao lên tập lực của lý thầy và tập lực của bắt bây giờ ta kết này anh kể có đúng không khuất bào này có này, có đúng không này có hình như mà bà rồi. nó chưa, khuất bào nó bắt, hãy cái gì là này. thế này ดีละทีนี่ดกนดะวเดทดีละนี่นี่บดอกเนี่ยตัดจานน้ำจานน้ำ hmm. อ่ะ yeah, ้มาพี่ตาเตดตีว่าคิด้เตตีว่าคิดลวงพ่อเตคือขาขาดพอตาชื่อนี่กินนดลยเนี ဒါတည်းဒီဝခီဒူးတက်ပါပါတက်ပါပါရုံးနေတက်ပါပါနေတန်းနေခီဒူးရေပါတက်ပါပါနေ12အောက်နေဒါတိုင်းမယ်တီဒီကီလိုမီတာ၄နီခီဒူးတက်ပါပါလောတက်ပါပါခီဒူး ปือกาศเลดีเนาะเกตที่ไตาเลตางมูลกิดไปห้อตาเบีเดี๋ยวเติไปหรอเลยกวาเป็นนักชีบอลเลยตากูตาไก่เป็นชื่วขี้เสารกาอการหนกชีบอเลยเนาขาได้ี้ใหญ่ชือมเกตมลตาเล่อมันนี้โอเคปูดาโอ้มูโอคือโอชโอเค မပါဘူးပါရှုကြီးပေါတေနော်ဘာပြောချင်တယ်ကဲတီတီရပါဒူကမယ်ဝါမဲပေါ့ကြာတမုလကြီးလား